คึกคืนอยู่นะสงกรานต์เริ่มวันเสาร์ สาวๆสวยๆถ่ายรูปเบ้อเบ้อ ดอกไม้ นะฮะ บรรยากาศในซอยเสียงลามตูพี่น้องก็จะประมาณนี้ปีนี้อาจจะไม่ได้เล่นน้ำอาจจะเล่นธรรมดา นะฮะ ประมาณนี้ ไป
อ่ากดแล้วไหว้ส่งน้ำพระ
มาส่งน้ำพระนะครับ สวัสดีวันปีใหม่เด้อพี่น้อง
อืม
ส่งน้ำพระนะครับผม
อ่า
อยู่เย็นเป็นสุขเด้อทั้งตัวเองทั้งสุขสุขคนครับผม อันนี้ก็น้ำพระสวัสดีครับ
โอเค สุขสันต์วันสงกรานต์นี่
ฉันมาสงกรานต์ฮะที่ฮ่องกง
สายลุง โอเค
วันที่สิบสามครับผม
อ่า
คนมากมาย
อ่า
คนหลั่งไหลมาพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะเยอะครับพรุ่งนี้วันอาทิตย์โอเคครับ
จ้า โอเค
นี่ตอนนี้บรรยากาศสงกรานต์ฮ่องกงนะฮะ ปีนี้ก็อาจจะไม่ได้เล่นน้ำนะฮะอันนี้ร้านบ้านไทยๆนะฮะอันนี้สมุนไพรนะผม นี่ น้ำพระ ซอยที่ซอยที่เล่นปีกายนี้ก็จะประมาณนี้พรุ่งนี้ถึงจะเยอะนะครับผมวันนี้ก็วันที่สิบสามอยู่ นะฮะ เขาก็จะเปิดบูธนะฮะเขาก็ปิดซอยนี้เลยนะฮะ ปิดซอยนี้เลย นี่ประมาณนี้ ตอนนี้ก็เป็นวันเสาร์วันที่สิบสามนะฮะ สวัสดีวันปีใหม่วันสงกรานต์เด้อพี่น้องสุขคนครับผม ตอนนี้เราก็จะมา ส่งน้ำผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะในซอยนี้นะครับ นี่คือเจ๊น้อยของเรานะฮะในซอยนี้ จากป้าปอมพี่โม น้องดา คุณอ่ะสวัสดีปีใหม่ครับ แตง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 เอามือมาเอามือมาลดน้ำด้วยเออ โอเทโลดเทโจกเทโจกโลดครับ กันเอง นั่นแหละจะเทเบอร์ได้ไปขอเทน้ำ ครับเออ ป้าจะมาจับกล้องให้คอยบันนี้นะเออเพศสิเขากล้องนะเออ
我幫你影，
โอ้หลายปีแล้วไม่ได้ชงไม่ได้ส่งเจ๊
我幫你哋倒水啊！
เออเย็นหน่อยเอออยู่ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขเด้อ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับเอาจะเอาเพิ่นจะส่งน้ำเพิ่นอยากเล่นเพิ่นอยากส่งน้ำเฮา เออเออท่านคุณละป้า
วันนี้ปีใหม่ไทยในฮ่องกงนะคะ
อ่า
โอเคครับ ปีใหม่ เอ๊ะโอเค คนก็คึกคืนอยู่นะถึงไม่ได้เล่นน้ำก็ป่าแป้งคนก็คึกคืนมา อ่าส่งน้ำพระอยู่นะ คึกคืนอยู่จ้าประมาณนี้ นี่ คนก็เยอะอยู่คนยิ่งต่อยิ่งเย็นมาคนก็ยิ่งเยอะนะฮะ คนก็เริ่มมาแล้วนะฮะ ตกบ่ายสาม บ่ายสองคนก็เริ่มมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ซอยนี้คือไม่ให้เล่นน้ำแต่ให้เล่นได้ก็คืออยู่ที่สวนนะครับผม นะฮะประมาณนี้ ขณะวันนี้วันที่สิบสามนะฮะดูพรุ่งนี้นะฮะพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรสงกรานต์ของเรา นี่ก็LuiNeeกินแซ่บในต่างแดนพาพี่พาน้องดูบรรยากาศของวันที่สามนะครับผมหน้าอาจจะมอมหน่อยนะฮะ ซอยที่ให้เขาเล่นน้ำในในปีที่แล้วนะครับผมก็จะประมาณนี้คนกำลังทยอยมานะฮะ นี่ เดินไปเนี่ยก็จะเป็นสวนใหญ่ด้วยพี่น้องเด้ออันนี้ก็บรรยากาศ เป็นบรรยากาศของวันที่สิบสามนะฮะ ครับผมประมาณนี้ ซอยนี้จะเป็นปีที่แล้วคือซอยนี้คือ จะอลังการมากครับผมเล่นน้ำนะฮะแต่ปีนี้ก็อลังการครับแต่อาจจะ เล่นแป้งแทนแต่ไม่ได้เล่นน้ำนะครับผม โอเคนะฮะLuiNee LuiNeeกินแซ่บต่างแดนก็จะเก็บ ภาพสวยๆคลิปสวยๆให้พี่น้อง เอฟ ซี ดูนะฮะไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ตรงนี้ก็สรงน้ำพระนะฮะก็เป็น พระบุรุษพญานาคนะครับผม ไปนะครับ น้ำพระนะครับผมนะฮะ ชวนพันโทษโทษโทษครับ สาธุโอเคนะฮะชวนอย่างแรงเลยนะฮะ ครับผม นะฮะตรงนี้ก็ ประมาณนี้ ผู้คนก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาสามอ่าสามนาฬิกาสิบสาม สามโมงครับผม โอเค วันนี้ก็อาจจะเล่นแป้งมอมแมมไปหน่อยนะครับ บรรยากาศก็คือคืนอยู่นะฮะขนาดไม่ได้เล่นน้ำ เสียงอะไรอ่ะ ไอกอสั้นนี่นะฮะ นี่ก็ เป็นพระพุทธรูป สรงน้ำนะพี่น้องเด้อ สรงน้ำนะฮะ ประมาณนี้ บรรยากาศของวันที่สิบสามนะครับ ผู้คนก็สนุกสนานเหมือนเดิมครับผมแต่ก็เพียงแต่เขาห้ามเล่นน้ำแค่นั้นเองครับ ก็ไหว้พระพุทธรูปครับ เขาก็ เขาก็มีของขายนะฮะในซอยนี้ปกติก็เขาก็จะปิดถนนแต่พรุ่งนี้ซอยนี้ เขาจะปิดถนน เดินขบวนนะครับผม เป็นขบวนนะฮะ ประมาณนี้ฮะ นี่เขาก็จะ ขายของ เปิดบูธนะฮะ เปิดท้ายนะครับผม ประมาณนี้เปิดท้ายขายของ นี่ก็ร้านไทยเรานะครับผมนี่ก็เปิดขายเสื้อนะฮะ ขายเสื้อครับไปเราเชียว ทีนี้ก็จะพา พี่น้องไป ดูสวนใหญ่นะครับผม นี่อะไร ย่าหม่อง เข้าแถวขายอะไรเอ่ย ขายอันนี้ก็คือเขาเข้าแถวซื้อของนะฮะ ยาวเหยียดเลยนะฮะ นี่ นี่ก็ขายเสื้อนะครับผม เสื้อสีดำนะฮะ นี่ก็เปิดบูธขายเสื้อนะครับผม เสื้อหมวกนะครับ เท่ๆนะฮะเสื้อ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ทีนี้เราก็จะไป นี่ก็คือ ไป ข้ามนะครับผม ไปเลย นี่ก็จะเป็นสถานที่สวนใหญ่นะฮะ เราจะพาข้ามไปสวนใหญ่นะครับ นี่ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะฮะสวนใหญ่นะฮะ นี่ทางเข้าอยู่ทางนี้นะครับผม แต่ตรงสถานที่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาให้สามารถเล่นน้ำได้นะฮะแต่ต้องใช้ปืนฉีดนะครับถึงจะได้ นี่เขาก็จะเปิดบูธ ขายของนะครับ ไม่รู้ว่า บูธอะไรนะครับผม ผู้คนมากมาย นี่อีกไม่กี่ชั่วโมงเราก็จะ มาดูการตีมวยนะฮะ อันนี้ขายลูกชิ้นนะครับผม ครับผม โอ้โห เยอะมาก ไอ้ อันนี้ก็จะเป็นสนาม สนามมวยเรานะครับผม สนามมวยนะ บรรยากาศนะบรรยากาศสวนใหญ่นะฮะ ประมาณนี้ ครับ แต่ละบูธเนี่ยโอ้โหเป็นยี่สิบสามสิบบูธเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นเวที เวทีนะฮะ บรรยากาศในงานนะฮะ จะขึ้นที่สวนใหญ่ ก็มีน้ำมะพร้าว นี่ก็เป็นเวทีครับผม ประมาณสี่โมงครึ่งครับผมเปิดทำการ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้ย่างหมูสามชั้นนะครับ โอ้ของขายมากมายนะครับผม ผู้คนมากมายเลย อ่ะ ไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรนะฮะ นู่นอะไรอะแข่งอะไรนะฮะ แข่งอะไรกันเนี่ย อันนี้ก็คงจะเป็นการ อะไรอะแห่ขบวนหรือเปล่า ตีแบดอ๋อเล่นน้ำ อ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เขาให้เล่นน้ำแบบนี้ นี่ใครชอบเล่นน้ำเป็นแบบนี้ นี่ฮะอันนี้ก็คือใช้ปืนได้ นี่ฮะใครอยากเล่นน้ำโอ้ย ครับผม นะฮะ นี่เด้อมันให้เล่นน้ำแบบนี้เด้อมีปืนก็สามารถเล่นน้ำแบบนี้ โอ้โอ้เบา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 ลูกโอ้นี่นะฮะ ต้องเข้าแถวเอาน้ำนะพี่น้องเด้อขายน้ำพร้อม ทำไมเป็นแบบนี้ <laughs> ใครอยากเล่นน้ำก็มาเล่นตรงนี้นะครับ เล่นเฉพาะให้มีปืนนะครับผมมีปืนแล้วเขาก็จะมีน้ำขายให้ด้วยนะฮะ บรรยากาศเล่นน้ำในสนามบาสนะครับ ปีนี้ฮ่องกงก็จัดประมาณนี้นะฮะ สนุกสนานสวัสดีปีใหม่ครับมะม่วงก็มาแล้วนะฮะ
O N G
ตอนนี้
O N
อ่าช่องโทรทัศน์กำลังสัมภาษณ์ป๋านะฮะปีใหม่วันสงกรานต์นะครับ
你攰？嗯，唔識唔識，
เสกอะ
好好食。
โอ้เสกอะ
我唔唔好意思。
<laughs> โอเคโอเค
哦，
โอเคอะ
唔該唔該。
โอเคโอเค แล้วเสกแล้วเสกแล้วอ่านักข่าวเลยนะฮะโอเค thank you thank you โอเค
好開心過嚟。
อ่าเด็ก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 เล่นกันก็เป็นมาเนี่ย เมื่อกี้เนี่ยแบตไม่มี แบตไม่มี เอ้า ไม่มีน้ำแล้วเหรอลูก